สวัสดีครับสวัสดีครับ คนเห็นผมแต่งตัวนึกว่าจะมาเปิดตัว iPhone 6 นะครับ คือถ้าเป็นคุกก็โอเคนะฮะแต่ถ้าเป็นจ็อบไม่ไหวนะเว้ยนะครับเอาสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ อันนี้ใครอ่ะ ไม่มีคนนั่งเหรอ
อันนี้นนท์บอกให้เว้นไว้ฮะแต่สองคนนี้หายไปแล้ว
อ๋อกล้องมันจะไม่เห็นเหรออ๋อนึกว่าเป็นเขตปลอดการเรียนรู้นะครับ เวลาผมไปบรรยายที่ไหนเนี่ยเวลาบรรยายเนาะแถวหน้าจะเต็มช้าที่สุดถูกไหมเราจะไปนั่งกันข้างหลังก่อนนะเป็นเขตปลอดการเรียนรู้มากนะครับ เมื่อเช้าให้เล่นเกมไปแล้วนะครับเมื่อกี้นั่งดูอยู่ข้างหลังนะครับผมเรียกเกมเมื่อกี้ว่าเกม MLM นะครับมีการเชื่อมโยงกันเป็นนะฮะลูกโซ่นะครับ <laughs> ไม่ได้ anti MLM นะไม่ได้ anti อะไร ประเด็นคือ เวลาเล่นเกมพวกนี้นะครับคือคนเราเนี่ยพออายุมากขึ้น เราก็ชอบอะไรอะสร้างกำแพงให้ตัวเราเอง นะครับเราเริ่มรู้สึกว่าเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เราไม่อยากเล่นอะไรที่มัน ไร้สาระนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วคนเราเนี่ยถ้าไม่มีความเป็นเด็กซ่อนอยู่ในตัวเลยเนี่ยนะครับคุณจะ ขาดอะไรในชีวิตไปหลายๆอย่าง หนึ่งคือความสุขความสนุก ถูกไหมฮะสองคือความคิดสร้างสรรค์ ถ้าคุณมองด้วยวิถีของคนที่อยู่ในกรอบ <coughs> คุณก็จะมองเห็นแบบหนึ่งใช่ไหมแต่พอเราเป็นเด็กๆเล่นแล้วเต็มที่ก็จะสนุกนะครับเวลาผมไปอบรมสัมมนาที่ไหนเวลาเล่นเกมพวกนี้ผมเต็มที่เสมอ นะครับ ตอนที่ให้เล่นเกมเนี่ยผมก็บอกกับอาจารย์โต้งว่า อาจารย์ถามว่าคอนเซปต์จะเอาแบบไหนดีผมก็บอกว่าคอนเซปต์ง่ายมาก ผมต้องการให้คนทุกคนเนี่ย เดินกลับบ้านวันนี้หลัง 5 โมงเย็นพร้อมกับเพื่อนอีก5คน ผมไม่รู้เมื่อกี้เราเล่นแล้วเราได้รู้จักคนมากขึ้น5คนหรือเปล่า นะครับในชีวิตผมเนี่ยทำ ทั้งธุรกิจแล้วก็การลงทุนมาเยอะ Key Success ของการทำธุรกิจนะครับ ไม่เกี่ยวกับคุณรู้อะไร ไม่เกี่ยวข้องกับการที่คุณรู้อะไร แต่มันขึ้นอยู่ว่าคุณรู้จักใคร คุณจำคำนี้เอาไว้ให้ดีนะฮะ เดี๋ยวคุณทำธุรกิจมากขึ้นเรื่อยๆคุณจะเข้าใจคำนี้มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคไหม ผมยกตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน ถ้า ทุกคนเคยอ่านหนังสือผมเนาะถ้าผมเขียนหนังสือปุ๊บแล้วก็ออกไปวางขายถูกไหมฮะทุกวันนี้ขายที่ C1 นี่ก็ขายดีประมาณหนึ่งนะ ด้วยความที่มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับ C1 เป็นคนแปลงานให้ C1 มาตลอด เห็นไหมคือความรู้จักนะครับตอนนี้หนังสือ text ที่เกี่ยวกับการเงินทั้งหมดที่ออกโดย C1 ต้องผ่านผมทุกเล่ม ผมจะเป็นคนบอกว่าเล่มนี้อย่าทำเล่มนี้ทำได้ ทั้งที่ไม่ได้เงินนะครับ กูโคตรทรงพลังเลยนะครับ แต่เวลาทำอะไรหรือติดต่ออะไรก็คือเขาต้องนึกถึงผมเป็นคนแรกนะครับอันนั้นก็เรื่องหนึ่ง วันดีคืนดีก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับเป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่สมัยเรียนวิศวะจุฬานะครับ เขาก็บอกว่าเฮ้ยเขียนหนังสือให้เล่มนึงสินะครับบอกเขียนอะไรวะเอาแนวการเงินบอกตอนนี้กูไม่มีไอเดียจะเขียน นะครับเอาการเงินแบบเด็กม.1 อ่ะ เอาเด็กม.1 ถ้าจะเริ่มเรียนรู้เรื่องการเงินจะต้องเรียนอะไรนะครับ บอกเหรอแล้วกูขายแล้วคนจะซื้อกูไหมอ่ะถูกไหมฮะนึกภาพหนังสือสำหรับเด็กนะวางอยู่ใน C1 เด็กคงไม่ซื้อถูกไหมพ่อแม่ยัดเยียดให้นะครับ มันก็บอกผมว่า อย่าไปกังวล เพราะเด็กในกรุงเทพมหานครทั้งหมดต้องอ่านหนังสือมึง เด็กม.1 ในกรุงเทพโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครทั้งหมดต้องอ่านหนังสือมึง เพราะ คอนแทคนี้กูคุยให้มึงผ่านรองผู้ว่าสายการศึกษา คนใหม่ที่เพิ่งขึ้นมา ซึ่งผมก็รู้จัก อาจารย์โต้งก็รู้จัก ทำเงินได้ไหม โชคดีนะผมเขียนหนังสือดี ไม่งั้นผมเขียนเฮงซวยก็ขายได้จริงไหมคุณเข้าใจคำนี้ไหมว่าธุรกิจมันเป็นแบบนี้อันนี้คือโลกใบนี้ฮะ เพราะฉะนั้นมันไม่สำคัญว่าคุณรู้อะไรเพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นคนเฮงซวยคนหนึ่งผมนะ ไม่เอามือเขียนด้วยนะครับ ก็ขายได้ทำไมขายได้เพราะ มี connection ไง ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมถึงชอบเสมอเวลาที่ผมได้โค้ช เวลาผมนั่งโค้ชพวกเราทุกคนเนี่ยสังเกตนะฮะคือผมจะนั่งคุยจนผมรู้ว่าเราเป็นอะไรยังไง เห็น background เราข้างหลัง นะครับ เวลาคบคนเนี่ยผมมีจุดมี point นิดหนึ่งฮะถ้าอยากจะทำให้เราการคบคนของเราเนี่ยมีนะ เป็นเรื่องที่ดีเราเจอคนเพื่อนใหม่ปุ๊บแล้วเรามีความสุขก็คือ เวลาเจอคนคนหนึ่งเวลานั่งคุยกับเขาเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบพิจารณาสิ่งที่มัน เรื่องเป็นเรื่องที่ไม่ดีของเขาอะ ผมจะพยายามหาสักเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องดีของเขาซึ่งทำให้เรารู้สึกรักเขาได้ พอเรารักเขาปุ๊บมันก็คุยกันได้หมดแล้ว จริงไหม จริงมีน้องคนหนึ่งใน Money Fitness นะฮะวันนี้อาจจะไม่ได้มา เป็นคนพูดจาโอ้โหเด็กผู้ชายคนหนึ่งพูดจาห้วนมาก แล้วไม่มีคงไม่มีครับเนอะไหมฮะแม่นึกในใจนะออกมาเรียนเพิ่งเรียนจบใหม่ๆมั้ง20ต้นๆนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วผมก็พอจะเป็นพ่อเขาได้แล้วนะครับ พูดจาห้วนไม่เป็นไรเลยนึกออกไหมฮะ มองเรื่องความสำเร็จเป็นเรื่องใหญ่ผมต้องรีบสำเร็จโค้ชผมเรื่องเงิน ผมจะเอาไปตบหน้าเพื่อนโอ้โหแรงทุกจุด แต่พอนั่งคุยไปสักแป๊บหนึ่ง เฮ้ยทำไมคุณต้องรวยวะทำไมนับต้องตบหน้าเพื่อน เขาบอกว่า เขาตั้งแต่เด็กเนี่ยพ่อเขาทิ้งเขาไป และเขาต้องการแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเขาดูแลแม่เขาได้ แล้วก็ต้องการทำให้แม่เขามีความสุขเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เห็นไหมฮะ ถ้าเราไปรีบไปสกรีนของตัวเขาจากสิ่งที่เขาพูดน้ำเสียงเขาท่าทางก้าวร้าวของเขาเราอาจจะไม่รู้สึกว่าเขาเป็นคนน่ารักคนหนึ่ง เห็นไหมพอเรารู้จักเขาแบบนี้เรารู้สึกรักเขาแบบนี้ปุ๊บเราก็จะเป็นไงฮะ เราก็จะเป็นไงมีเพื่อนเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้ว โอเคไหมฮะ ในชีวิตผมเนี่ยผมบอกตรงคนเกลียดผมมาน้อย คนเกลียดผมมีอยู่เรื่องเดียวคือขัดผลประโยชน์กับผมฮะ คือผมไปพูดแล้วไปขัดผลประโยชน์เขาเนอะไหมฮะ นะครับกลุ่มที่เกลียดผมมากที่สุดอันดับต้นๆคือบลจ.นะครับกองทุนรวมอันดับที่2คือประกันนะครับ MLM ผมไม่ได้มีอะไรกับเขานะผมมองว่ามันก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งนะเป็นนะเพราะฉะนั้นผมอยากให้เรา ยังมีเวลานะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ทานข้าวทานเบรกก็พยายามคุยกับเพื่อนๆนะครับให้ได้สัก5คน มา1ครั้ง mini meeting ได้เพื่อนใหม่ไป5คนโอเคไหม นะ อ่ะ ก่อนที่เราจะเบรกทานอาหารว่างกันผมอยากจะคุยเรื่องนี้หน่อยหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องที่พวกเราเรียนกันมานั่นแหละก็คือ Money Fitness ใช่ไหมฮะ ผมเปิดคอร์สนี้น่าจะประมาณปีหนึ่งละปีเศษๆละปีกับ3เดือนแล้วนะครับ มิถุนายนน่าจะมีอีกรอบหนึ่งนะครับ คนก็บอกว่าทำไมไม่เปิดทุกเดือนนะครับเดี๋ยวนี้เริ่มรู้สึกว่ายืนพูด2วันแล้วมันเหนื่อย นะครับถามภรรยาได้คือกลับไปเนี่ยพอวันเสาร์ปุ๊บกลับไปปุ๊บ นั่งอยู่ตรงโซฟาแล้วจะแบบ มันหมดแรงนะครับอาการไม่ค่อยดีนะครับไม่เหมือนสมัยหนุ่มๆนะครับพูดได้ยาวๆวันนี้ไม่ค่อยไหว ใน Money Fitness เนี่ยตอนที่เริ่มต้นสร้างคอร์สนี้ขึ้นมาเนี่ย นะครับ เป็นเพราะว่าผมเคยคิดว่าอยากจะผลักดันคนไปสู่อิสรภาพทางด้านการเงินซึ่งผมเชื่อว่าในนี้อยากจะมีอิสรภาพกันทุกคนจริงไหม จริงใช่ไหมครับ เมื่อไหร่มีดี ให้มันต้องฟันธงนะมันต้องฟันธงว่าพอได้แล้วนึกออกไหม พอได้แล้วนะครับ ลองมีชีวิตว่างๆบ้างสิ อย่างช่วงนี้นะครับผมนี่เป็นคนแปลกนะครับผมนี่เหมือนดารานะ รับงานได้ตอนลูกปิดเทอมนะครับกลับกันนะถ้าคนเขามีลูกเป็นดาราใช่ไหมลูกเขาจะรับงานได้ตอนปิดเทอมนี่ผมรับงานได้ตอนปิดเทอมเพราะไม่ต้องไปส่งลูกนะครับเพราะอยากไปส่งลูกทุกวัน เสาร์ช่วงนี้ก็คือตื่นเช้ามาก็ ชีวิตมันจะเงียบๆนะครับรถหน้าบ้านก็วิ่งแวว แววออกไป โชคดีนะตั้งใจทำงานนะครับ <laughs> <laughs> นั่งกินกาแฟมันไม่รีบฮะเนาะกินข้าวแล้วก็เดินไปเดินมา อ่ะดูสรยุทธ์หน่อยว่าวันนี้มันบ่นอะไรของมันวะเห็นไหมฮะนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ Post Today กรุงเทพธุรกิจ จบ ขับรถพาลูกออกไปเรียนศิลปะ เห็นไหมฮะ เล่นอะไรนอกบ้านมันขับกลับรีบกลับลูกเดี๋ยว5 โมงแล้วมันจะเป็นนรกมากเลยแถวพระราม 9เนี่ยกลับก่อนรถไม่ติด กลับมาก็มาวิ่งออกกำลังกายลูกก็ออกไปขี่จักรยาน บ้านผมไม่เน้นการศึกษาที่เป็นวิชาการมากนะครับ ตอนเย็นก็นั่งดูละครดูทีวีตามเรื่องแล้วก็นั่งเขียนหนังสืออะไรของผมไปเรื่อยๆนะครับ ดึกๆก็นั่งอัดวิดีโอ <laughs> ตัวบ้าเลยว่าอัดพูดอยู่คนเดียวตอนประมาณเกือบตีหนึ่งนะครับ ไอ้นนท์มันถามบอกทำไมโค้ชเห็นวิดีโอ4ตัวที่ออกไปยังฮะ ตอนนี้ทำเสร็จแล้ว14ตัวนะ ทำไมโค้ชไม่แรงเหมือนในคอร์สนะครับ <laughs> ได้ดูแล้วใช่ไหมคือมันไม่ตูมอ่ะอยากให้คนมันมาสะกิดแบบนั้นอ่ะหนึ่งก็คือต้องบอกก่อนว่าคนที่เขาฟังกันนั้นนะส่วนใหญ่เป็นพวกใหม่ๆนะให้เขามองผมในภาพพจน์แบบนั้นไปก่อนนะครับ งั้นเราก็แบบบางๆไปก่อนยิงบางๆไปนะครับ และสองเลยนนท์เอ้ยคือมันดึกอ่ะพี่ง่วง <laughs> ง่วงนี่คือบิ้วสุดๆแล้วนะให้อารมณ์มันมาเนอะไหมนึกภาพไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคือชีวิตแบบเนี้ยสบายๆถูกไหมฮะถ้าท่านอยากมีสภาพทางด้านการเงินก็ต้องวางแผนกำหนด deadline ไปเลย ทีนี้ผมก็พยายามผลักดันคนให้มีสภาพทางการเงินอยู่ต้องนาน มันไปไม่ถึงว่ะมันไปไม่ถึง มันเหมือนกับ ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยอะครับ นึกภาพออกไหม นี่ฟุตบอลทีมชาติไทยที่เราอยากจะไปฟุตบอลโลก เห็นภาพไหมครับ อยากจะไปฟุตบอลโลก จับบอลมึงยังปากแตกเลยเข้าใจจับบอลปากแตกไหม คือเพื่อนส่งบอลมาเอาขารับบอลแล้วบอลกระเด้งใส่ปากนึกออกไหมฮะเขาเรียกจับบอลปากแตกทักษะเบสิกเฮงซวย ถูกไหมฮะ ไปดูถูกเลบานอนเขาว่าเจอกันมานี่เราหวานตลอดนะครับลืมไปว่าเลบานอนเขาอยู่1 ใน 10ของเอเชียไปแล้วกำลังลุ้นเข้าบอลโลกแม้จะไม่จะเข้าก็ตาม ส่วนไทยนั้นนะครับอันดับ ไกลมากนะครับ เราไกลมาก สิ่งหนึ่งที่แตกต่างเลยนะผมก็นั่งดูเป็นคนผมบอกแล้วผมสอบโค้ชฟุตบอลได้ C license นะฮะ สอบอีกระดับเดียวผมเป็นโค้ชไทยพรีเมียร์ลีกได้นะครับ เลบานอนเล่นบอลไม่ได้เก่งอะไรเลย แท็กติกอะไรก็ธรรมดาแต่สิ่งที่เลบานอนมีก็คือบอลจากเท้าสู่เท้าแน่นอนมากครับ พอเขาเคาะปุ๊บไปเลยนึกออกไหมฮะ ของเรา บอลลอยโด่งมา1 2พอจะ3เพื่อนมันฉกมาแล้วนึกออกไหมฮะ เนี่ยเขาเรียกว่า basic เพราะฉะนั้น basic เฮงซวยอย่างเงี้ยจะไปฟุตบอลโลกมันไม่มีทาง เวลาใครดูไทยพรีเมียร์ลีกก็บอกว่าลีกเราเติบโตทำไมทีมชาติเราอ่อนแอเราไปดูลีกดีดีถูกไหมฮะ ที่บอลมันสนุกเพราะใคร นักเตะต่างชาติครับ โยนบอลมาปุ๊บมันดูดลงเท้าปุ๊บแล้วไปต่อ นักเตะไทยนี่เป็นครับจับหนึ่งครั้งสองมองกล้องแล้ว act ถูกไหมฮะสามเอาลูกกูไปไหนแล้วเนี่ยนะครับ เพี้ยนอิสรภาพการเงินก็เหมือนกัน อยากมีอิสรภาพทางด้านการเงินแต่ basic การเงินมันเฮงซวยอะครับมันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้ เพี้ยนผมก็เลย คิดนะครับ คิดขึ้นมานะครับนั่งเอากระดาษแผ่นเล็กๆแผ่นหนึ่งแล้วก็นั่งเขียนว่า basic การเงินของคนมันควรจะมีอะไรบ้าง ผมก็มองง่ายๆว่าโลกใบนี้ถ้าเรียนเรื่องการเงินส่วนบุคคลมันมีแค่2คำเองทำให้ได้ได้ไหม1คือสภาพคล่องก่อน และ2คือความมั่งคั่ง ถ้าสภาพคล่องได้เกมมันจะเปลี่ยนเป็นเกมคนรวยก็คือเล่นเรื่องความมั่งคั่ง สภาพคล่องยังไม่มาถูกไหมฮะ ทุกวันจะต้องมานั่งคิดเรื่องเงิน โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนอย่างเงี้ย มันจะเอาเวลาที่ไหนไปคิดเรื่องความมั่งคั่ง จริงไหมฮะ จริงป่ะมันเครียด มันเครียดมากนะครับเป็นผมก็เลยมานั่งเขียนเขียนเขียนเสร็จแล้วก็มานั่งทำให้มันเป็น นะคำที่มันคล้องจองกัน ก็เป็น6ข้อผมก็เลยบอกว่า6ข้อนี้ถ้าทำได้แล้วอาจจะไม่ได้รวยมากนัก แต่ผมว่าความทุกข์ทางด้านการเงินหายไป ก็คือสภาพคล่องดี ปลอดหนี้จนใช่ไหมพร้อมชนความเสี่ยง มีเสบียงสำรองสอดคล้องเกณฑ์ภาษีแล้วก็บั้นปลายมีทุนเกษียณ แล้วผมก็บอกว่า อย่างเลวนะครับแม่ผมไม่ชอบใช้อย่างน้อยนะครับอย่างน้อยมันไม่ได้ฟีลอะนะ อย่างเลวขีดเส้นใต้คำว่าเลวนะครับใส่ดอกจันเข้าไปด้วยนะครับ อย่างเลวๆเราควรจะทำ4ข้อแรกให้ได้เร็วที่สุด สภาพคล่องมันต้องมามันต้องไม่เดือดเนื้อร้อนใจเป็นประจำทุกเดือน นะครับ หนี้จนมีได้ไหมมีได้ถ้ามีปัญญา ผมไม่ได้บอกว่าซื้อบ้านไม่ได้ซื้อรถไม่ได้ นะครับคือคนถามคำถามเวลาคุณใน Money Fitness เองก็มาถามเนี่ยซื้อรถได้ไหมอย่างเงี้ยคือ อันนี้เราไม่ได้คุยกันนะ แสดงว่าเราไม่ได้ตั้งใจเรียนใช่ไหมเนี่ยมีได้นะคุณมีปัญญาจ่ายแล้วมีหนี้แล้วทำให้สภาพคล่องคุณไม่เสียมีไปเถอะผมก็ไม่ได้ว่า นะครับ แต่ถ้าเป็นเด็กอายุน้อยๆ 20-30 ปี สร้างความมั่งคั่งก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งมีหนี้สภาพคล่องดีปลอดหนี้จนพร้อมชนความเสี่ยง นะครับเรื่องของการดูแลความเสี่ยงทางการเงินเสียชีวิตเจ็บป่วยทรัพย์สินคนในครอบครัวดูหรือยัง เพราะไม่ดูเดี๋ยวมันก็เลี้ยวมา ข้อ3นี่คนไม่ดูเพราะอะไรฮะ แอบเข้าข้างตัวเองว่าไม่เป็นไรนะเรื่องร้ายๆอาจจะไม่ได้เกิดกับเรานะครับเราเป็นพวกเจ้ากรรมนายเวรไม่เยอะ ไม่น่าจะมาหรอก4ก็คือมีเสบียงสำรอง มีเงินสำรองไว้ไหมฮะสัก6เดือน6เดือนนี้ไม่ต้องคิดไปลงทุนนะ เอาแค่นี้ให้พอใช้ก่อนเนี่ย ถ้าเกิดตกงานนะครับหรืออยากจะกระโดดต่อยปากเจ้านายขึ้นมานะครับเนื่องจากความไม่พอใจแล้วพร้อมออกเลย นะครับหรือแม้กระทั่งน้ำท่วม เราพร้อมไหมปี58ท่วมอีกนะครับปี58เจอกันนะครับ ผมอยู่สายเรียนสายนี้มาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่58ก็59ครับกรุงเทพจมนะฮะ จมเลยนะกรุงเทพแบบทีนี้นะครับจมนี่อย่าไปกลัวว่ามิดหัวนะครับ จมตะตุ่มนะครับมันต้องเข้ามันท่วมกรุงเทพแน่ๆนะครับถ้าไม่รีบทำนะครับถ้าไม่รีบทำอะไรซึ่งผมก็ยังไม่เห็นทำอะไร นะครับ เอาใหม่เพื่อให้ได้ฟีลกูก็ยังไม่เห็นมึงทำหาอะไรนะครับ กู้ไปรอบที่แล้วมึงยังเห็นทำอะไรวะนะครับ สอดคล้องเกณฑ์ภาษี นะครับเราดูแลภาษีตัวเองเป็นไหม นะครับบางคนบอกตัวเองง่ายๆหนูยังไม่เสียครับไปคิดดูดีๆนะครับและสุดท้ายก็คือบั้นปลายมีทุนเกษียณ ผมใช้คำนี้เสมอก็คือผมไม่รู้ว่าตอนแก่เนี่ยพวกคุณรวยหรือเปล่า แต่ผมรู้แน่ๆว่าพวกคุณต้องแก่ แล้ววันที่แก่คุณคงไม่อยากทำงาน วันที่คุณแก่แล้วไม่อยากทำงานคุณมีเงินใช้ไหม เพราะฉะนั้นผมขอแค่6ข้อเนี่ย เบื้องต้นเอา4ก่อนทำให้ได้เร็ว นะครับ พอเราผ่านตรงนั้นมานะครับตัวผมเองผ่านตรงนั้นมาสักระยะหนึ่งผมก็รู้สึกว่า สื่อสารไม่ถูกว่ามันถ้ามี4ข้อนี้มันมีฟีลลิ่งที่ดีอย่างไร เนาะ มันมีความสุขมันหมดกังวลยังไงนะครับผมก็ให้คนอื่นพูดดีกว่านะครับเราให้คนที่เขาเพิ่งประกาศตัวมาว่าเขามี4ข้อครบแล้ว ลองมาเล่าให้ฟังนะครับว่า มันมี4ข้อแล้วมันมียังไงบ้างหมายเหตุนะผมจะไม่ถามพวกคุณว่าพวกคุณมีหรือเปล่านะ อันหนึ่งที่อยากจะฝากก่อนที่จะให้เขามาขึ้นมาแชร์ก็คือว่า อย่าเพิ่งแน่ใจว่าคุณเข้าใจ4ข้อนี้ดีเพราะดูจากผลลัพธ์ทางการเงินในปัจจุบัน เข้าใจคำนี้ไหม เช่นคุณบอกว่าคุณสภาพคล่องดี สภาพคล่องดีนั้นอาจจะเป็นเพราะคุณโชคดีที่ตอนนี้คุณเรียนจบมาคุณไม่ต้องดูแลใคร คุณเพิ่งเรียนจบคุณใช้เงินของคุณตัวคุณเองคนเดียว คุณก็เลยมีเงินเหลือแล้วคุณก็บอกว่าคุณสภาพคล่องดีฉันเนี่ยเจ๋ง มันยังไม่แน่นะ แต่ว่าคงสภาวะแบบนั้นไว้ดีไหมดี เพราะ ตอนที่อยู่คนเดียวก็สภาพคล่องดีพอมันอยู่กับคนอื่นนะแต่งงานไปแล้วมีแฟนแล้วไม่ต้องแต่งหรอกแค่มีแฟนก็เริ่มสภาพคล่องจะไม่ดีแล้วถูกไหมฮะกูอยู่คนเดียวกูไม่ต้องดูหนังนี่มึงดู2 สัปดาห์นี่มึงเล่น2เรื่องเลย ถูกไหมฮะแล้วดูหนัง2คน500อยู่ไหม อาจจะไม่อยู่นะครับถ้ามีป๊อปคอร์นและมีน้ำด้วยนะครับ เห็นไหมการใช้จ่ายมันเปลี่ยนแล้วสภาพคล่องมันเปลี่ยนแล้ว โอเคไหมงั้นอย่าเพิ่งไปเชื่อจากตัวเลขที่เห็นปัจจุบัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะคิดได้คือมันจะเช็คได้คือระยะเวลาที่ผ่านไปนะครับอ่ะให้คุยกับเขาแล้วกันว่ามี4ข้อแรกแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับฮิมครับ